อยากจะขออนุญาตไปลองรถดูหน่อย สักคันหนึ่ง
นี่เป็นพิธีกร ต้องมาทั้งล้างรถ เช็ดรถทำความสะอาดรถ <laughs> พี่ชาย นี่มันอะไรกันเนี่ย มันเหนื่อยมากเลยนะ